บุหรี่ใช่ไหม ไปพบครูที่ห้องเดี๋ยวนี้นะ ผมไม่ได้สูบเด้อครู ผู้ใดว่าผมสูบล่ะครับ ผมเป่าผึ้งซื่อๆ ผมเห็นรังผึ้งอยู่บนต้นไม้ก็เลยจุดไฟเป่าซื่อๆ ผมไม่ได้สูบอีหลีเด้อครับ ผมไม่ได้สูบเด้อครู
เด็กนักเรียนแกนนำเดินเข้ามาบอกว่าเขาติดบุหรี่เขาติดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงของการปิดเทอมเนี่ยเขาไปเอาผึ้งเพื่อที่จะมาขาย แต่เวลาจะไล่ผึ้งไม่ให้ต่อยเนี่ย ก็คือการสูบบุหรี่แล้วก็พ่นควันไล่ ผึ้ง ให้ออกไป แล้วถึงจะเก็บเอารังผึ้งเนี่ยได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นการทำหลายๆ ครั้งนานๆครั้งเข้าเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้เขาติดบุหรี่
โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ ได้มีแนวคิดจัดนวัตกรรมการเลิกสูบบุหรี่ด้วยการทำลูกอมหญ้าหมอน้อย และจัดกระบวนการแบบกลุ่มโดยการจัดตั้งนักเรียนแกนนำเพื่อการทำกิจกรรมระหว่างนักเรียนและผู้ปกครอง
เด็กที่สูบบุหรี่ที่จะเข้ากระบวนการกลุ่มกับเราในครั้งนี้ จะต้องเป็นเด็กที่สูบบุหรี่วันละ 20 มวน แล้วเอาผู้ปกครองที่สูบบุหรี่หรือไม่สูบบุหรี่ก็ได้มาร่วมกลุ่มด้วย ก็จะมีการเข้ากลุ่มทุกเช้าวันละ 30 นาที ในทุกขั้นตอนที่เราทำเสร็จแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีการแจกลูกอมให้เด็กเอาไว้ติดกระเป๋าวันละประมาณ 5-6 เม็ดไว้ให้เด็กได้อม เพื่อที่จะเวลาเขารู้สึกอยากบุหรี่เขาจะได้เอาลูกอมนั้นเข้ามาอมได้เลยนะคะ
จากแนวคิดและนวัตกรรมการนำหญ้าดอกขาวมาประยุกต์ร่วมกับการทำกิจกรรมระหว่างนักเรียนและผู้ปกครองของโรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ ทำให้เด็กนักเรียนและผู้ปกครองลดและเลิกสูบบุหรี่ได้ โดยการวัดและติดตามผลอย่างใกล้ชิด
ออกติดตามไปที่บ้านว่าบริบทรอบบ้านสิ่งแวดล้อมที่บ้านเป็นอย่างไร ที่เลิกได้ที่เลิกไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะสำคัญเลยนะคะ ก็อยากจะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้สำหรับคนที่สูบบุหรี่อยู่ตอนนี้ค่ะ เรื่องของการเลิกมันเลิกได้นะ มันเลิกง่าย อยู่ที่ใจเราว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้อยู่ที่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจทุกคนนะคะว่าบุหรี่เลิกได้ค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของโรงเรียนปลอดบุหรี่ ที่สร้างนวัตกรรมร่วมกับการทำกิจกรรมระหว่างนักเรียนและผู้ปกครอง ที่สามารถลดจำนวนนักสูบและลดอัตราการเกิดนักสูบหน้าใหม่ จากนวัตกรรมลูกอมเทวดาหญ้าหมอน้อย